สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอลซึ่งสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูคนนั้นคือเยนเลมัน เยนเลมันมีชื่อเต็มของเขาคือเยนแกฮาสเลมันโดยเยนเลมันเกิดเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ ห้าสิบห้า ปีซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมจากนั้นนะครับเยนเลมันมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรซึ่งเขาเกิดที่ประเทศเยอรมันจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของเยนเลมันกันดีกว่านะครับเยนเลมันเขาจะเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นหลักโดยเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถในด้านความคล่องตัวและการตอบสนองการป้องกันประตูที่รวดเร็วและมีความสามารถในการอ่านเกมและคาดการณ์การขึ้นเกมรุกของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีซึ่งเยนเลมันนะครับเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีตัวสูงใหญ่แต่มีความว่องไวในการปิดพื้นที่และออกมาตัดบอลบริเวณประตูหรือลูกกลางอากาศได้และเขายังเป็นผู้รักษาประตูที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายซึ่งด้วยความแข็งแกร่งของเขานะครับเขามักจะเป็นผู้รักษาประตูที่ชื่นชอบออกมาตัดบอลและเข้าปะทะแบบหนึ่งต่อหนึ่งบ่อยครั้งในช่วงอาชีพของเขาซึ่งส่วนใหญ่ในผู้รักษาประตูในช่วงนั้นนะครับมักจะไม่ค่อยออกมาตัดบอลหรือเสี่ยงเปิดพื้นที่ว่างของประตูซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนั้นโดยเยนเลมันนะครับเขายังเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสงบเยือกเย็นและพูดอย่างตรงไปตรงมาในการจัดแบบแผนหรือสั่งการตำแหน่งเกมรับและเป็นนักเตะที่มีความมั่นใจและรับแรงกดดันในการป้องกันเกมรับของเขาซึ่งมักจะทำให้เขาสามารถจัดการปัญหาในการป้องกันเกมรับและสั่งการแผงหลังในการจัดระเบียบเกมรับได้รวมถึงดวลหนึ่งต่อหนึ่งแบบไม่ตื่นตัวในสนามได้เป็นอย่างดีโดยเยนเลมันยังเป็นผู้รักษาประตูที่มีความเป็นผู้นำสูงซึ่งความเป็นผู้นำของเขานะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆในวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้และด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับเยนเลมันเขาจึงถูกขนานนามในช่วงนั้นว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของเยนเลมันต่อนะครับเยนเลมันเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในช่วงอายุวัย สิบเก้า ปี โดยเยนเลมันเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรชาลเก้ศูนย์สี่ สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดยเยนเลมันนะครับ เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรก ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถขึ้นสู่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เยนเลมันลงรับใช้ชาลเก้ศูนย์สี่นะครับ เขาพาสโมสรชาลเก้ศูนย์สี่คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก รองแชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรป และบุนเดสลีกาทูแชมป์ลีกสูงสุดอันดับสองในประเทศเยอรมันอย่างละหนึ่งรายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง สิบ ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง สามร้อยสิบสอง นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการแล้วนะครับ เยนเลมันเขาก็ได้มองหาโอกาสในการย้ายสโมสรใหม่ โดยในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เยนเลมันเขาได้ย้ายจากสโมสรชาลเก้ศูนย์สี่เข้าสู่สโมสรเอซีมิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงที่เยนเลมันลงรับใช้เอซีมิลานนะครับ เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เลย จนในท้ายที่สุดนะครับ หลังจากที่เขาไม่ประสบความสำเร็จกับเอซีมิลาน เขาก็ได้หาโอกาสในการย้ายสโมสรอีกครั้ง ซึ่งเขาได้ลงรับใช้เอซีมิลานได้เพียงแค่ หก นัดรวมทุกรายการในครึ่งฤดูกาลนั้น โดยหลังจากนั้นในช่วงต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนเลมันเขาได้ย้ายจากสโมสรเอซีมิลานเข้าสู่สโมสรบูรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงแรกของเยนเลมันกับบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เขาได้เริ่มต้นในกลางฤดูกาลด้วยฟอร์มที่น่าผิดหวังอีกครั้ง จนในท้ายที่สุดนะครับ เขาก็ได้เกือบย้ายสโมสรอีกครั้ง แต่ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่สอง เขาได้เริ่มคืนฟอร์ม และมีบทบาทเด่นกับสโมสร ซึ่งเขาได้เริ่มโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนสามารถยึดพื้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรในช่วงนั้น และหลังจากนั้นเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น และก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และหลายฤดูกาลในเวลาต่อมาโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เยนเลมันลงรับใช้บูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เขาพาสโมสรบูรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศเยอรมันได้หนึ่งฤดูกาล โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง ห้า ฤดูกาลกว่าๆ และลงรับใช้สโมสรได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นัดรวมทุกรายการ แต่ถึงแม้เยนเลมันจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีกับสโมสรเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีวินัยที่ย่ำแย่ และสร้างความรุนแรงในสนามบ่อยครั้ง จนเป็นเหตุทำให้เขาได้โดนใบแดงโดยไม่จำเป็น และเป็นที่ถูกวิจารณ์บ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสาม เยนเลมัน เขาได้ย้ายจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าสู่สโมสรอาร์เซนอล สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษ โดยในช่วงแรกของเยนเลมันกับอาร์เซนอลนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษมาครอบครองได้ในฤดูกาลแรกทันที ซึ่งยังเป็นการสร้างสถิติและประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยการพาอาร์เซนอลเป็นแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยการไม่แพ้ใครในลีกในฤดูกาลนั้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีสโมสรไหนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำลายลงได้ โดยหลังจากนั้นเยนเลมันเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เยนเลมันลงรับใช้อาร์เซนอลนะครับ เขาพาสโมสรอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอังกฤษ และ เอฟ เอ คัพ และ เอฟ เอ Community Shield แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอังกฤษได้อย่างละหนึ่งฤดูกาล แต่ถึงแม้เยนเลมันจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีกับสโมสรเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือเขาเป็นนักเตะที่มีวินัยที่ย่ำแย่และสร้างความรุนแรงในสนามบ่อยครั้ง เหมือนในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนเป็นเหตุทำให้เยนเลมันเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และโดนลดบทบาทจากในสนามอยู่บ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง ห้า ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช สองพันแปด เยนเลมัน เขาได้ย้ายจากสโมสรอาร์เซนอลเข้าสู่สโมสร วี เอฟ บี สตุตการ์ด สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมัน โดยในช่วงที่เยนเลมันลงรับใช้ วี เอฟ บี สตุตการ์ดนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขา ได้ลงรับใช้สโมสรได้ สอง ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง เก้าสิบ นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสิบ เยนเลมัน เขาก็ได้ย้ายกลับเข้าสู่สโมสรอาร์เซนอล สโมสรแรกเดิมก่อนจะย้ายเข้าสู่สโมสร วี เอฟ บี สตุตการ์ด ซึ่งเขาได้เริ่มต้นฤดูกาลด้วยฐานะผู้เล่นผู้รักษาประตูตัวสำรอง จนในท้ายที่สุดนะครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาล เยนเลมัน เขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลง โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง ยี่สิบสาม ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของเยนเลมันต่อนะครับเยนเลมันในนามทีมชาติเขาลงรับใช้ทีมชาติเยอรมัน โดยเยนเลมันเขาเปิดตัวในทีมชาติเยอรมันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในช่วงอายุวัย ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งในช่วงแรกเขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาติเท่าไหร่นัก เนื่องจากเขาไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ จนในช่วงวัย ยี่สิบเก้า ปี เยนเลมันเขาก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติเยอรมัน และหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นผู้รักษาประตูคนสำคัญของทีมชาติเยอรมันในช่วงนั้น ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันสูงในตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงนั้นก็ตาม ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขากับทีมชาติได้อย่างมากมาย แต่ไม่สามารถพาทีมชาติคว้าแชมป์ในระดับทีมชาติได้ โดยเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติได้แค่ หกสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง สิบ ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพันแปด และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเยนเลมัน สุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอล ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ